สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูลูกต้างหลวงนะคะ ทุกคน ต้างหลวง มีใครเคยกินบ้างคะ ต้นจะมีหนามๆหน่อยนะคะ ทุกคน ใบก็จะใหญ่ เดี๋ยววันหลังพาไปถ่ายให้ดู วันนี้ตัดมาจากนู่นนะ ข้างต้นไม้ที่ยืนตายตรงนั้นน่ะ ที่ยืนต้นตายอ่ะ นั่นแหละค่ะทุกคน นี่ แต่ว่าทางใต้น่าจะเรียกว่าลูกเปาะนะคะ ทุกคน หรือเปล่า มีใครเคยกินบ้าง ผักอันนี้ หรือว่าลูกอันเนี้ย มันจะมีรสชาติหวาน ถ้าลูกอ่อนนะกินได้หมด ถ้าแก่หน่อยก็จะแข็ง มีใครเคยกินคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ต้างหลวง